อ่าฮะ ว่ากราบสวัสดีชาวเกม ROV ทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับ johnny x ครับผม ไม่รู้จะ cast เกมอะไรแล้ว นอกจากเกมนี้เกมนี้เกมเดียว ไปเล่น5-5ก่อน ก่อนที่จะไปเล่น rank What โอเค รอสักครู่จะกูรอกัน เอากดเริ่มดิ <laughs> ไม่เริ่มอ่ะ ดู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  เฮ้ยก็เริ่มดิเพื่อน ก็เริ่มดิ เริ่มดิเพื่อน เออ แบบนั้น เนี่ย ป่าจะได้จบไวๆ ที่มันชอบจบไวอยู่แล้ว ห่างหายกันไปนานกับเกม ROV อ่ะ เลือดนักสู้มันหลั่งไหลอ่ะ เลือดนักสู้มันหลั่งไหล ไม่ต้องพูดเยอะ 1-0 ก็ชิวๆไป อ้าว เข้าเรียบร้อย มาเลยจ้า เริ่มแรกเราก็ต้องฟาร์มป่าก่อนใช่ไหม เป็นป่าก็ต้องฟาร์มป่าก่อน มันต้องใจเย็นๆ มันต้องใจเย็นๆ คอยดูจอเล่นป่านี่
Never try to outfox a fox.
มันต้องใจเย็นๆ ปั๊บ ค่อยๆไป ค่อยๆไป แบบนี้ครับ ผมจะเล่นเกมไวนะ
Boom, boom, pow!
เพราะว่ารีบอัด รีบไป ปั๊บเขาให้ เอาอะไร เอาใครก่อน เอาแป๊บเดียว เวล2ละ ไวเกิน ทุกคนว่ามันไวกันไหม นี่ เวล3แล้ว ไวจัด เฮ้ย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 
I've got a need for speed.
ขอเวล4ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเจ็บ เพื่อนเจ็บ เพื่อนกลับไปแล้ว
All right.
หลงเหลือไว้กับ โอ้โห หลงเหลืออะไรไว้ให้ผมเนี่ย อะไรครับเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรครับ อะไรครับผม ตายไปดิ ตายไปดิ เฮ้ยเฮ้ยไม่ตายได้ไงอ่ะ โกงเปล่า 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 ไม่ตายได้ไง ถ้าไม่ตายแสดงว่าโกง
An ally has
เฮ้ยห้าวเหรอบวกจะบวกเหรอจะบวกเหรอโอ้โหจะบวกอย่างนี้ก็ตายไปดีครับ
Has been defeated.
บอกแล้วว่าอย่าบวกกับจอน แล้วผมว่าผมต้องเปลี่ยนกล้องก่อนเปลี่ยนมุมกล้องก่อนเดี๋ยวทุกคนจะมองไม่เห็นเอ้ย มันเอาผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมกล้องก่อน รอผมสักครู่ ป๊าบเปลี่ยนมุมกล้องมาอยู่ตรงนี้ เอานี้มาอยู่ตรงนี้แหลมสิ ใช่ไหม อย่างนี้มองเห็นละชัดเจนละ ด้านบนอย่างนู้นอย่างนี้ ปึ๊บ เฮ้ยผมโดนแย่งว่ะ โอ้โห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 จะแย่งจอนเหรอฮะจะแย่งจอนเหรอคิดผิดเปล่าคิดผิดเปล่าจะเอาจอนนะคิดผิดเปล่าเนี่ยบอกแล้วว่าคิดผิดหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอนเจ็บจอนเจ็บ เจ็บปวดรวดร้าว เจ็บปวดรวดร้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายได้นะถึงกับตายได้นะถึงกับตายได้นะ แต่ก็ไม่ตาย
An enemy has been defeated.
ปาพอให้ ค่า3แล้วอะทุกคน มันจะไวอะไรประมาณนั้นค่า3แล้วว่า โอ้โหโหดเกินผู้ชายคนนี้ เอามัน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 นิดนึงเอามันหนึ่งคิวมันหนึ่งคิว ปากเอาให้ค่าสี่ ว่าไงว่าไงครับว่าไง จัด ทำเพื่อนจอนเหรอทำเพื่อนจอนเหรอ ทำเพื่อนจอนเหรอจอนเพื่อ เอาในป้อมเลยผมว่าเอาในป้อมเลยไม่สนใจ เฮ้ยเฮ้ย แหม อ้าวอย่างนี้ก็ไม่รอดดิครับบอกก่อนเลยไม่น่าจะรอดโอ้โห แหมมันห้อยพระอะไรไว้วะเนี่ย รอดไปได้ยังไงล่ะพอคุณ มา ไออะไรอะไรจะเอาเหรอจะเอาเหรอตายไปแล้วนั่นน่ะเคยตายผมไปแล้วเคยเฮ้ยเฮ้ยมันแก้แค้นเหรอมันจะแก้แค้นไหมมันจะแก้แค้นว่ะ แต่เราก็หนีได้อะว่าไงอ่ะ มา
An ally has been
ว้าวมาดีครับผม ไลค์จับตะไคร้มาสิครับ ไม่รออะไรอะตอนเนี้ย
Ally has been defeated.
โหแป๊บแป๊บครับผม4 5โอ้โห แป๊บแป๊บ4-5โอ้โหตายอย่างนี้ ปึ๊บ รออะไรอ่ะ like subscribe มาดีครับ ไม่เก่งจริงเล่นไม่ได้นะเนี่ย คือคลิปเดียวจบปะ คลิปเดียวจบปะ เอ พระคุณ น้องเศร้า น้องเศร้า น้องเศร้าเอ้ย โอ้โห ไม่น่าจะรอด จับตาไว้ จับตาไว้ จับตาดูผมไว้ อย่าจับตาดูนะ เดี๋ยวมองไม่เห็น แห่ เอา ยังไงนะพ่อสาว พ่อหนุ่ม แม่สาว แม่สาวน้อย แม่สาวน้อย เฮ้ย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 ไม่น่าจะรอด โอ้โห รอดไปได้ยังไง
Your tower has been destroyed.
โอ้โห 5-1 โอ้โห ทีม โอ้โห ตายยับ โอ้โห
Ally
โหดจัด โอ้โห 10 10 15 คืออะไรอะทีม
Destroyed.
โอ้โห เหนื่อยใจว่ะ กายไม่ค่อยเท่าไหร่ โห ไม่เหนื่อยใจว่ะ กายไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วจริง เฮ้ย มันเอาผมแล้วนะ แล้วก็ตายแล้ว แล้วก็ตายแล้ว แล้วผมก็ตายแล้ว เฮ้ย ได้ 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 ได้อยู่ ได้อยู่ ทีมมันมา ทีมเรามา
Has been defeated.
เฮ้ย เลือกนักสู้มันหลั่งไหล
An ally
เอามัดโบ๊ะไป เออ สวย อย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ย มันผมว่ะ มันเอาผมว่ะ วิ่งดิ วิ่งดิ เอ๋ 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 ตายน้อย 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 วิ่ง ตายน้อย วิ่ง อุ้ย มันตามมา มันตามมา อย่า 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 อย่าเห่า อย่าเห่า น้องเห่า อย่าน้องเหมือนหลวงไม่รู้ตัวนี่ น้องหลวงไม่รู้ตัวนี่ น้องหลวงไม่รู้ตัวเยี่ยว อะไรน้องนี่ อะไรน้องมี เอามัน เอามัน ใจต้องสู้ ใจมันต้องสู้ ทั้งใจทั้งกาย มันต้องสู้ด้วยกัน ยิงมันเลยโป๊ะเลย โอ้โห ช้าเกินไปพ่อหนุ่ม โอ้ อย่าบอกนะว่า โอ้ ทีม โอ้ ถอยเลย อย่างเงี้ย ถอยเลย แล้วผมก็มาเคลียร์ด้านบนอยู่ เอา ตรงกลางแตกแล้ว โอ้โหอย่างนี้จะรอดหรือไม่รอดนี่ โอ้ยใจเย็นๆทีม เนี่ยเราใจร้อนไง โหแล้วโอ้โห คือแบบไปเหมือนไปตายกันน่ะ เป็นปะเนี่ยเล่นเป็นไหมเนี่ย ROV เนี่ยอย่าว่าคนอื่นเราเล่นเป็นหรือเปล่าจอน เราเล่นเป็นหรือเปล่าเฮ้ยได้หนึ่งคิว เขาเรียกว่ายอมเสียสละจริงปะ ทำอะไรกันนะไม่เคลียร์คลิปไม่เคลียร์อะไรแล้วงง ผมแล้วงงผม งงถึงกับงงอ่ะถึงก็งงอ่ะ ถึงก็งงอ่ะคืออะไรเนี่ยให้ผมมาทำอะไรเนี่ยให้ผมมาทำอะไรเนี่ยครับ
Tower has been destroyed.
ให้ผมมาทำอะไรเนี่ยครับ มันต้องแก้แค้น
Kill.
นี่ ถ้าไม่เจ๋งจริงทำไม่ได้ผมบอกก่อนเลย หนี เอามัน เฮ้ยผมได้ว่ะผมได้ว่ะผมได้มังกรทุกคน โคตรเทพ ได้เฉยยังเงยงงง่า ได้อย่างแบบงงๆอ่ะผมยังงงอยู่เลยได้เฉยเลย ได้มังกร ได้มังกรแล้วไง แล้วอ่ะไปเด้ตามเด้ตามเด้ติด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 น้องสาวหายตัว ถึงจะหายไปครึ่งนึง พี่เกิดแล้วนะพี่ไม่รอแล้วนะเกิดแล้วนะ บอกแล้วว่าอย่าให้เอาจริง skill มังกรพี่มันมา เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ก็ตายได้นะเพราะคุณแม่คุณ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ก็ตายได้นะน่า ทำไปเล่นไปพระคุณ มังกรมามังกรมามังกรมา ปั๊บสวย เอาอย่างไงจะเอาอย่างไงดีเพื่อน จะเอาอย่างไงดีนะ มาได้เธอเอามาเป็นแฟน จะเอาอย่างไงดีนะ จะเอาอย่างไงดีนะเฮ้ยเฮ้ยเจ็บแล้วมีโอ้โหผมเจ็บผมเจ็บผมเจ็บผมต้องกลับผมเจ็บผมต้องกลับถอยถอยถอยด่วนเลยถอยด่วนเลย
An ally has been defeated.
เพื่อนไม่ถอยวะ ฟังอันนี้ไปก่อน
An ally has been defeated.
โอ้โห ของมันมาครับของมันมา ช่วงนี้ของมาบ่อย ของมาไม่ขาดสายอะเอาง่ายๆ
To the fastest goes foil.
เอาป้อมป้อมป้อมไป ป้อมไปอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นมันเอาว่ะเฮ้ยโอ้โหเล็งช้าพ่อคุณเฮ้ยได้นั่นน่ะ คดีพลิกบัมปั๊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 มพามพาม โอ้โหเยอะจัดโอ้3-4 ตัวเลยหรือพ่อคุณ
Retreat.
กะว่าจะมาชัดดาวด้วยเหรอ เอาดิ แล้วมันก็ไม่มารวมกันนะ ของเราไม่มารวมนะแต่ของเขารวมกันจะเอาผมแล้วน่ะ ผมละเซ็ง เจอแบบนี้จอละเซ็งโอ้โหแล้วพยายามไปตายกันครับผม ถอยด่วนเลย
Double kill.
ถอยด่วนเลยอย่างนี้โอ้โห ก็รู้อยู่ว่าเยอะอะ เราก็ต้องมีวิธีการรับมือดิไม่ใช่แบบเฮ้ยแล้วโอ้โหออกไม่ได้ เฮ้ยออกไม่ได้ได้ไงอะ ไม่ได้เล่นมานานครับผมสีมือมันก็ตกอะเนาะ ไม่เป็นไรยังมี EP ต่อไปมาดูกัน ช่วงต่อไป